SunitJo Travel Channel ครับแหมมาดูเด็กๆเล่นฟุตบอลชายหาดกันนะครับ ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ อยู่ เขตรอยต่ออำเภอบางสะพานน้อยกับอำเภอปะทิวนะครับ จังหวัดประจวบชุมพรครับ อ่าข้างละกี่คนข้างละกี่คนสองสี่สองสี่ข้างละสี่คนนะ น้องเอ็กเอ็กอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค อ่าเดี๋ยวเป็นกรรมการให้นะ ปิดเอ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แล้วครับหนึ่งศูนย์ อาตั้งตรงกลางตั้งตรงกลาง ตั้งเตะตรงกลาง ตั้งเตะตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแย่งเขา แต่ตรงเออตรงนั้นแหละอ่า อ้าวปิดเริ่ม เอาเลยดักเลยดักมาเลยเฮ้ยเตะอีกแล้ว เตะอีกแล้ว อ้าว เฮ้ยสกัดออกมา สกัดออกมาสกัดออกมาเออ เตะเลยเตะเลย เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยไอ้ฟาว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 ใช้มือไม่ได้ฟาว ฟาวเตะลูกโทษเตะลูกโทษ เรียบร้อยหนึ่งเท่า อ๋อหนึ่งหนึ่งเหรอ อ๋อหนึ่งหนึ่งนะ หนึ่งเท่าหนึ่งเท่านี่ครับหนึ่งเท่าแล้วนะครับ ตาเตะตรงกลางตาเตะตรงกลาง ตาเตะตรงกลางเลย อ่าเริ่ม เนี่ยบรรยากาศ บางเบิดยามนี้นะครับก็เด็กๆไม่มีอะไรทำก็มันเล่นกันแบบนี้ฮะ เอา เอาไม้นะครับมาทำประตูสองประตูสองข้างนะฮะแล้วก็คนฝั่งละสี่คนนะครับแล้วก็เล่นกันอย่างนี้ฮะ อ่าแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วสกัดไว้สกัดไว้สกัดไว้ เออสองหนึ่งสองหนึ่งแล้ว สองหนึ่งแล้วตั้งเตะตรงกลางไว้
ไอ้ล่ามาเกาตรงนี้
ตั้งเตะตรงกลาง ไอไอ ไอ้น้องเอ๊อยู่ฝั่งไหน เอ๊อยู่ฝั่งนี้เถิดลงไปตรงกลางเถิดลงไป อย่าไปตรงกลางที่ตรงกลางตรงนี้อ่า โอเคเริ่ม ก็มีหลายอายุครับก็ ไอ้เจ้าเอ็กนั้นสามขวบ ครึ่งสี่ขวบนะฮะ สี่ขวบห้าขวบหกขวบประมาณนี้ครับก็อายุไม่เกินสิบปีครับ เยาวชนอายุไม่เกินสิบปีนะครับนี่ครับแต่ส่วนใหญ่จะเด็กๆนั่นนะครับประมาณสี่ห้าขวบนะฮะ อันนี้เด็กคนนี้โตหน่อยครับ อ่าสกัดไว้ มาเอสสกัดไว้ อ่าระวังระวังกระแทกกันระวังกระแทกกัน เข้าเปล่า อ่าสองเท่า สองเท่าแล้ว ไหนไหนเอ็กมานี่นี่มาสัมภาษณ์หน่อยเอ็กมาสัมภาษณ์หน่อยเอ็ก เอ็กมาสัมภาษณ์หน่อยนักฟุตบอล นักฟุตบอลมาสัมภาษณ์ก่อน อ๋อนักฟุตบอลคนนี้อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็กครับ
ชื่อเอ็กมาจากทีมไหนครับทีมไหนส่งมาประกวดครับ ทีมที่มีทีมไหม
ไม่รู้
นี่ชื่อทีมอะไรครับไม่มีชื่อทีมเหรอ
มี
ชื่อทีมเด็กบางเบิด นะชื่อนี้ฝั่งนี้ชื่อทีมอะไรครับ
ฟางแดง
ฮะ ทีมฝั่งเด็กบางเบิดกับทีมฝั่งแดงเหรอ โอเคฝั่งละสี่คนนะใครเก่งที่สุดในนี้ใครเก่งที่สุดครับ
ลู
คนโตน้องคนโตชื่ออะไร
ลูลู
ลูลูแล้วคนคนรองใครเตะเก่งคนที่สอง
ลูคนนี้
คนนี้คนนี้ก็เตะเก่ง ใครอันดับสุดท้ายใครที่ไม่เก่งเลยไม่เรื่องเลย
ไอ้
อ่าคนไหนแน่
ป้อนนั่นแหละ
คนไหน
ป้อนนั่นแหละที่
คนนี้
ไม่ใช่คนผมเตะไอ้นี่คนนี้คนนี้แต่เขาเตะไม่เป็นคนเนี้ย
ที่ที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ คนนี้เขาชี้หาตัวเองเขาบอกแต่คุณเตะไม่เป็น
เด็กไอ้ลูกที่โรงเรียนมันเตะเป๋นะมันเตะช้าด้วย
อ่านี่แสดงว่าเตะไม่เป็นเตะไม่เป็นนะอ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมกันได้ซ้อมกันใหม่ ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่แล้วข้างละสี่ข้างละสี่
วิน สิบ
อ่าลงมาแล้วฟิล์มลงมา ลงมาเลย เอายังเริ่มอ้าวเอาละครับเอาละครับ เล่นดีๆนะอย่าเตะขากันนะ เออเอาแล้วเอาแล้ว เอาเลย เออออกปีดออกเตะหน้าประตูออกมา <coughs> เตะหน้าประตูออกมา อ่ะลุมมือใหญ่แล้วครับลุมมือใหญ่แล้วครับ ลุมมือใหญ่แล้วครับเอาละครับ เตะออกมาเตะออกมา อ้าวเข้าเปล่า โอ้สามสอง เข้าแล้วสามสองประตูไม่เก่งเลยประตู
ของเองได้สาม
ฝั่งเด็กอ่าฝั่งแดงได้สาม บางเบิดได้สองนะครับอ่าแล้วครับ อ่าเริ่มใหม่ปิดเอาเลย โอเคนะครับแค่หอมปากหอมคอนะครับ SunitJo Travel Channel นะครับ บางเบิดครับ